สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้เราพามาเก็บยอดกระโดนกันค่ะ ต้นกระโดนบ้านยายค่ะ ตอนนี้กำลังออกยอดเยอะเลย เนี่ยค่ะ บ้านยายตรงนี้จะอยู่ริมน้ำนะคะ ริมคลอง เป็นลำรางค่ะ อันนี้ยอดกระโดน บ้านยายมีเยอะค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาพูดถึงกระโดนกันก่อนนะคะ กระโดนหลายคนคงจะรู้จักค่ะ กระโดนจริงๆแล้วมี3ชนิดนะคะ เป็นกระโดนน้ำอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ เป็นกระโดนน้ำหรือทางใต้ทางปักใต้ก็เรียกว่าจิก ต้นจิกจิกน้ำ กระโดนบก อันที่สองคือกระโดนบก หรือจิกนานะคะ อีกอันหนึ่งกระโดนดิน ทีนี้วันนี้เรามาดูเรื่องของกระโดนน้ำของเรากันค่ะ ต้นกระโดนน้ำเนี่ยหรือทางใต้เรียกว่าจิกน้ำนี่แหละค่ะ นะ จะมีลำต้นสูงขนาด 5 เมตรถึง 15 เมตรเนี่ยสูงมากเลย เนี่ยค่ะ ยายก็ให้คนมาตัดกิ่งเพื่อไม่ให้ไประหลังคา หนูมันจะขึ้นบนหลังคาได้ ยอดกระโดนเนี้ยเป็นที่ต้องการของตลาดทีเดียวเลยนะคะ ยอดของมันเนี่ยค่ะ มันก็จะมีรสฝาดเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแหลมๆแบบนี้ค่ะ มีรสฝาด เอาไปกินกับขนมจีนน้ำยาพวกแกงไตปลานะคะ หรือพวกบรรดาน้ำพริกต่างๆ หรือไปแกล้มกับพวกลาบส้มตำได้เป็นอย่างดีเลย มีทั่วทุกภาคค่ะ แต่ทางอีสานนี่จะเยอะหน่อย ทางภาคกลางเราก็มีเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนนี้ป้าข้างบ้านอยู่ทางนู้นเนี่ยเขาก็มีต้นเหมือนเราอย่างเงี้ยเขาก็เก็บขาย แม่ค้าทางอีสานเนี่ยก็จะมารับไปขายนะคะ เนี่ยอย่างช่วงนี้เราเก็บได้หลายกำเลย ไปโตอีกหน่อยเนี่ยก็จะเก็บได้เป็นร้อยๆกำเลยนะคะเนี่ย แต่ยายเองก็ไม่ได้เก็บขายค่ะ นะ นี่เห็นไหม กระโดนน้ำถิ่นกำเนิดของมันเนี่ยนะกระโดนเนี่ยทุกชนิดเนี่ยมันก็เป็นถิ่นกำเนิดมาจาก อินเดียประเทศอินเดียค่ะ นะ ต้นเล็กๆของมันเนี่ยนะคะต้นเล็กๆของมัน เขาจะขายกันใน Shopee ต้นละประมาณ80 บาทนะคะยายลองเปิดดู มันก็จะมีลูกดอกของมันนะคะ ดอกของมันโตเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะ อันนี้ใบค่ะ ดอกของมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นระยะสวย แต่ไม่ใหญ่นะคะเล็กๆเต็มแถวนี้ไปหมดเลยแล้วมันก็ร่วงลงน้ำค่ะ ดอกเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือดอกกระโดนน้ำค่ะ นะคะ ประโยชน์ของกระโดนนอกจากความอร่อยนะความฝาดมันก็กำลังดี ออกเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวนิดนึงฝาดเป็นส่วนใหญ่จะฝาดค่ะ คนก็ชอบไปกินแกล้ม นะ ประโยชน์ที่แน่ๆก็คือมีเส้นใยอาหารสูงนะคะ สูงมากๆเลยเนี่ยเส้นใยอาหารสูง กินแล้วก็ระบายเป็นอย่างดี แต่มีข้อเสียนิดนึงคือเรากินมากนี่จะไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันจะมีสารออกซาลิก ปริมาณค่อนข้างสูง นานๆกินไม่เป็นไรนะคะเพราะมันอาจจะทำให้เกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะได้ค่ะ นะพอๆกับพวกชะพลูอะไรเงี้ย ถ้ากินมากเกินไปก็ไม่โอเคนะคะ มีเส้นใยอาหารสูงก็บอกว่าเส้นใยอาหารสูงเนี่ยใน100กรัมเนี่ยสูงถึง 1.9 กรัมทีเดียวเลยนะคะ เนี่ย นี่ยอดเนี่ยถ้าอ่อนขนาดนี้กำลังดีอย่างตรงโน้นที่เล็กๆไปเนี่ย เล็กๆเนี่ย ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ เล็กเกินไปมันก็จะไม่ค่อย มันก็ยังไม่โอเคเนี่ยอย่างเล็กขนาดเนี้ยเล็กไป ต้องขนาดนี้เนี่ย ขนาดนี้อันนี้ใบก็เนี่ยกำลังดีเนี่ย ยายก็มาเก็บ กำลังดีถ้าเราปล่อยทิ้งไว้สักพักมันก็แก่ แต่เขาบอกว่าใบแก่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรา เด็กที่บ้านหรือคนที่บ้านท้องเสียเนี่ย เราก็มาเคี้ยวเนี่ย เคี้ยวใบแก่ๆมันมีความฝาด ทำให้ท้องเสียหรือท้องร่วงนี่หายได้ค่ะ นะคะหายได้ แทนใบฝรั่งได้เลย เนี่ยใบกระโดน นี่ยอดคันนี้กำลังดีเนี่ย ยายก็เก็บไว้ เนี่ยเก็บประมาณนี้ แต่ละปีก็กินไม่ทันหรอกค่ะนอกจากเอาไปแจกเพื่อนๆบ้าง นะคนไหนทานได้เราก็ไปแจก เนี่ยค่ะ เคยเอาต้นไปแจกเพื่อนค่ะ เพราะว่าเวลามันขึ้นแล้วมันจะมีฝัก แล้วพอดอกแก่เสร็จมันก็จะมีเป็นเม็ดเม็ดร่วง ร่วงแล้วมันก็จะขึ้น เดี๋ยวยายจะพาไปดูที่มันขึ้น ที่เขาเอาไป แยกถุงดำขาย ต้นละ80 บาทเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย เนี่ย เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย ตอนมาใหม่ๆเนี่ย มันก็มีอยู่ต้นนี้ต้นเดียว เมื่อก่อนต้นเล็กๆด้วยซ้ำตอนเราซื้อที่ตรงนี้นะคะ ตอนหลังเราก็ขยายไปเรื่อยๆเนี่ย ขยายไป เขาบอกว่ามันเป็นไม้ประดับด้วยนะคะ อย่างสวน ที่บ้านของน้องสาวที่ต่างจังหวัดที่เป็น สวนหย่อม ร้านกาแฟเนี่ยค่ะเขาก็ซื้อต้นกระโดน แต่เป็นต้นกระโดนบก แล้วก็ต้นกระโดนดิน กระโดนน้ำนี่รู้สึกจะไม่เห็นนะคะ ก็เอาเป็นไม้ประดับ นี่ยายจะพามาดูว่า เราเอาต้นเนี่ยมาปลูก ริมรั้วเราเนี่ย ต้นกระโดน ก็ต้นเล็กๆเมื่อสักครู่เนี่ยมาปลูกไว้ เนี่ยเห็นไหมเป็นพุ่ม เพื่อต้องการให้มันมีออกซิเจนภายในบ้านนี้แหละ นะคะ เป็นร่มเงา เพราะยอดเนี่ยเรากินตรงข้างบ้านเมื่อสักครู่ก็พอเพียงแล้วอะค่ะ นะคะ เนี่ย ปลูกง่ายมากๆถ้าใครมีที่เนี่ยค่ะ ก็ปลูกเลย แต่ยายว่าถ้าไม่มีที่เราอาจจะปลูกลงกระถางก็น่าจะได้ เพราะมันเป็นไม้ประดับ ทำเป็นพุ่มๆอะค่ะ นะคะ เห็นไหม ดีมากๆเลยเนี่ยถ้าขายได้เยอะเลย ไปส่งตลาดเห็นที่ตลาดก็ขายกันกำละ10 บาทค่ะ เมื่อก่อนนี้5เดี๋ยวนี้อะไรก็10หมด บางทีก็20ด้วยซ้ำ เนี่ย มีประโยชน์ค่ะ นะ อย่างวันก่อนเคยไป บ้าน รุ่นพี่ที่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็ปลูกไว้ในรั้วบ้านเลย แล้วเขาก็เอามา กินกับพวกลาบส้มตำอะไรเงี้ย แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขามาขยำซอยทำกับ มายำกับไข่มดแดง เขาบอกว่าดีมากๆเลยมันต่อต้านมะเร็งด้วยนี่คำพูดของเขานะคะ เพราะว่ากินกับพวกลาบบางทีพวกของดิบอะไรเงี้ยเขาบอกดี กระโดน อันนี้คือกระโดนน้ำหรือจิกน้ำ พามารู้จักกันนะคะ ง่ายๆมากๆเลย ปักชำก็น่าจะได้นะคะวันก่อนน้องคนก็บอกปักชำก็ได้ แต่ยายไม่เคยค่ะยายก็เอาต้นเล็กๆเนี่ยปลูก เนี่ย ต้นละ80 บาทเวลาเขาขายนะคะ กระโดนค่ะ กระโดนน้ำหรือจิกน้ำ คุณประโยชน์ก็มีเส้นใยอาหารสูง นะคะ และมีอีกหลากหลายเยอะแยะไปหมดประโยชน์ แต่กินมากก็ไม่ดีนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน แต่เจริญอาหารแน่นอน แกล้มกับพวกน้ำพริกต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่อง สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ